ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพับจรวดร่อนนานกันอีก หนึ่งลำนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะ เราก็พับครึ่งกลางเหมือนเดิม <laughs> เหมือนกับทุกๆคลิปที่เราพับมา วันนี้ก็เป็นจรวดร่อนนานอีกแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเราก็พับลงมานะครับ พับครึ่งกลางลงมาอีกฝั่งหนึ่งทางนี้ เมื่อกี้แนวนอน ตอนนี้เราพับครึ่งกลางแนวตั้ง อ่า เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะ ลุยต่อกันเลย นะครับ พับสามเหลี่ยมด้านขวาขึ้นมาลักษณะนี้ แล้วก็ มาพับสามเหลี่ยมด้านซ้ายให้มันประกบกัน เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกางออก นี่ ต่อไปเราจะพับเข้ามา อ่า เป็นหัวแหลม แนวยาวลักษณะนี้ ปึ๊บ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมเลย จุดจุดจุด รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นที่ โอเคอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ลองเอาไปลองดูกันแล้วกันนะ ผมขอจัดระเบียบมันนิดนึง เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็พลิกมาด้านหลังนะครับ แล้วเราก็ปึ๊บ อ่า มันจะมีรอยตามที่เราได้พับตั้งแต่ตอนแรก <laughs> ใจเย็นๆนะครับ พับ มันจะได้แบบ ได้รอยดีๆ เสร็จแล้วก็พลิกกลับมาด้านเดิม เดี๋ยวเราจะพับในส่วนตรงนี้เข้า นะครับ นี่ แล้วก็พับ ด้านซ้ายเข้ามาประกบกัน โอเค เมื่อเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านเดิมนะครับ เราก็จะดันปลายแหลมตรงนี้ขึ้นมา ให้มันเสมอกับตรงนี้นะครับ เสมอกับรอยที่มันอ้าขึ้น อาจจะใช้ไม้บรรทัดช่วยหรือมือเปล่าก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะ เราก็จะ พับมัน กึ่งกลางกึ่งกลาง นี่ ออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> หล่อเหมือนกันนะลำเนี่ย ผมบอกเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มพับช่วงปีกให้มันละกัน เดี๋ยวผมจะ พับลงมาลักษณะนี้เราค่อยๆกดนะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งให้มันงอนะ เดี๋ยวเราจะ พับให้มันเป็น ให้มันเท่ากับเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ระวังมันแหละ มันชอบแลบออกไปนะ เอามือกดๆมันเข้ามานะครับ ดูนะครับ ให้มันได้เหลี่ยมกับ ส่วนตรงนี้ให้ได้ โอ้โอ้โอ้ยเบาๆเบาๆนะครับ เมื่อส่วนหัวได้เหลี่ยมแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆกดช่วงช่วงหลังมันลงไป เห็นไหม อีกฝั่งหนึ่งนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆกดมัน ต้องค่อยๆมันนิดนึงตรง ตรงหัวเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่เท่ากัน เพราะเราไม่ได้วัดนะ เราใช้ <laughs> ทฤษฎีนี้เลย โอเค เมื่อเท่าแล้วนะครับ ในส่วนหลังมันก็ กดลงไป มันก็จะเท่ากัน เห็นไหม นี่ ต่อไปเราจะพับช่วงปีกมัน แต่ตรงนี้เราต้องวัดหน่อย <laughs> ตรงนี้ไม่วัดไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะวัดมาอยู่ที่ประมาณ จืดจืด เดี๋ยวนะ ประมาณห้านะครับ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง ผมจะใช้เป็น ห้าจุดสอง นะครับ อ่า แล้วก็วัดสองจุดนะ แล้วก็ขยับมาตรงนี้นิดนึง แล้วก็ใส่ไป ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง เสร็จแล้วก็วางไม้บรรทัดนะครับ วางไม้บรรทัดแบบนี้แล้วก็ปึ๊บมันขึ้นมาเลย อันแน่ ได้ละหนึ่งฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เท่ากัน หรือใครจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ วิธีวัดแบบเร่งๆเอาแบบนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้ละ เห็นไหม เท่ากันเปียบ โดยที่เราไม่ต้องวัดอ่า เมื่อเราได้ตรงปีกแล้ว ต่อไปเราจะมาใส่หางเสือให้มันสักหน่อยช่วงท้าย ตรงนี้เราจะเอาหกเซนนะครับ วัดตั้งแต่ปลายจนถึงตรงนี้ อ่า เมื่อเราได้แล้วเราก็พับเลยนะครับ โดยที่ตรงหัวมันเนี่ยจะหลดกับตรงนี้ปึ๊บ ลักษณะนี้อ่า แล้วก็พับกลับมาสักหน่อย ให้มันจะได้เข้ารอยได้ง่ายๆนะ เสร็จแล้วก็ดันมันลงไปเลย ปึ๊บ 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 นี่ ลงไปละ อ่า เราพลิกดูนะครับ จัดระเบียบให้มันหน่อย ตรงๆนะ นี่นะครับจรวดร่อนนานอีกหนึ่งลำนะครับ ลำนี้ก็โหค่อนข้างที่จะเท่นะ ผมว่านะ เฟี้ยวทีเดียวอะครับ รูปหล่อเลยครับลำนี้ อ่า นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อีกหนึ่งลำจรวดร่อนนานนะครับ ลำนี้ ก็ลองเอาไปทดสอบกันดูนะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งลำ <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพับจรวดแบบเนี้ย หรืออาจจะมีพับแบบอื่นๆขึ้นมานะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจนมาถึงตอนนี้นะ แล้วก็มาพับกระดาษด้วยกัน โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวเราไว้พบกับการพับกระดาษนะครับ คลิปวิดีโอต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ นี่เป็นไง เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว